ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อย หลังจากไปถวายกฐินมา กลับมาบ้าน ฝันดีคักดีแน่เพิ่นว่า ความฝันกับยอดกฐินไปตรงกัน ฝันแบบใดลองไปติดตามความฝันน้าเขียวน้อยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
อ๋อหน้าตายิ้มเอิบด้วยแม่เขียวน้อยมันเลย <laughs> สำเร็จแล้วเนาะบุญกฐินเฮาเนาะ
สำเร็จแล้ว
นะครับ เอฟ ซี ร่วมถวายมาทั้งหมดทั้งมวลเนาะเอ่อก็สิประมาณห้าหมื่นเอ็ด
จ้า
นี่เนาะ
ห้า
อืมมันได้ห้าหมื่นอยู่ได้อพี่น้องนะครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
สิบหกบาท
หก แม่นหกบาท
ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาท
เออเนาะบาทนี้นะครับเฮาก็เลยหักส่วนหนึ่งคือหาพันสามไปซื้อผ้าไตร
จ้ะแบ่งไปซื้อผ้าไตร
ครับเพราะว่า
ให้มัน
เอฟซี ก็รวมรวมกันมาบางคนก็เพิ่งผ้าไตรเรื่องอย่างละ
แม่นบางคนก็บอกว่า
ก็ถือว่าร่วมกันทั้งหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
ได้หักไปซื้อผ้าไตรเลยเดียวเงินที่มอบถวายวัดทุ่งเศรษฐี
จ้ะ
นะครับคือยอดตัวนี้เด้อนะครับ
คือเราได้ร่วมยอดไปถวายนำเพิ่น
ครับที่จริงหามื่นนั่นแหละแต่ว่าเขาหักซื้อผ้าไตรเป็นเงินทั้งหมดที่เขาได้มอบถวายเพิ่นคือ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกบาทนะครับ
จ้ะ
อ่ายอดกฐินอนุโมทนาบุญสุขสุขคน
จ้ะก็ขอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี นำ
อวยพรให้ เอฟ ซี นี่สุผู้สุคนนับตั้งแต่มื้อเราได้ร่วมมอบยอดกฐินต่อๆกันมานี่ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนนี่พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีคิดอิหยังก็ให้ได้อันนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าอดบ่อดบ่ให้อดบ่ให้อยากบ่ให้ยากบ่ให้จนขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดมือบ่ขาดสาย
สาธุ
ทุ
อนุโมทนาบุญนำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อนะครับที่ร่วม
จ้ะ
ทำบุญกฐินร่วมกันนะครับอืมผู้ใดบ่ได้เอ่อผู้ใดก็ที่บ่อาจบ่ได้เฮ็ดเนาะบางคนเพิ่นก็บ่มีโชคนำเฮา
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็อนุโมทนาบุญนำกันเนาะก็ถือว่าเป็นบุญรวมกันเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกช่องก็มีส่วนร่วมทุกคนเนาะ
ค่ะ
คอมเมนต์หนึ่งก็เฮ็ดให้ผู้หนึ่งเห็นเฮ็ดให้มันก้าวกว้างไกลไปเนาะ
ค่ะ
ถือว่ามีส่วนร่วมกับทุกคนล่ะนะครับผู้ใดเรื่องตอบเนี่ยตอบคอมเมนต์แชร์ให้จังซี่เนาะนะครับขอบคุณหลายๆอืมยอดก็ถือว่ายอดปาฏิหาริย์หนึ่งวันนี้
ค่ะ
นี่นะ
ผมเลยลงไปคลิปแล้วแต่บ่ได้บอกว่าปาฏิหาริย์หยัง
เนาะ
เอาวันนี้สิเว้าสู่ฟังเด้อบัดนี้มันเป็นหยังปาฏิหาริย์ <laughs> เอาไม่เขียวหน่อย คือได้ยินว่าฝันมือบวงสรวงฝันดีแล้ว มือบวงสรวงมือแรก
มื้อไปบวงสรวงมื้อแรกนั่น ฝันว่าเพิ่นนำเอาบักพร้าวมาให้ หกหน่วย เพิ่นเลยบอกว่าให้คนผ่าให้กินให้มันเบิดเลยเด้อน้ำบักพร้าวว่าซั่น ก็เลยผ่า ผ่าแล้วกินเบิดผู้เดียวเลยหกหน่วยนั่นเพิ่นเลยถามว่าอิ่มไปพอไป เลยว่าอิ่มคักแล้วบักพร้าวหกหน่วยนี่อิ่มคักแล้ว เอาคันพอแล้วก็เอาส่ำนี้ล่ะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลย พอฝันว่าส่ำนี้แล้วบัดนี้ ยามมื้อเช้าอั่น ไปถวายกฐินเนาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเป็นผู้ชายอั่นผู้ชายที่เอาอั่น บักพร้าวมาให้นั่น ผู้ชายก็ต้องเป็นหกบักพร้าวก็ก็เป็นหกกับศูนย์ซี้แหม ก็เลย ตีไปว่าหกศูนย์หก บัดนี้ยอดกับมันก็เลยมาตรงกับยอดกฐินทั้งเบิดทั้งมวล รอบแรกก็ลงท้ายด้วยศูนย์หก แล้วมาบวกอีกรอบสอง
ต่อยอด
สี่เที่ยน่ะก็ยังลงท้ายด้วยศูนย์หกอยู่
ก็ต่อยอดกันเลยเนาะ
จ้าต่อยอดกันเรื่อยๆอันนี้ยอดที่สองเด้นี่หกศูนย์หก
อืมอันนี้ยอดแรกๆที่เขาเขียนก้อนที่ไปถอดก้อนที่ก้อนที่ไปกฐิน
เต้เออเออแม่นแม่น
นี่ อันนี้ก้อนให้ไปกฐินเขาร่วมกับข่าวเพิ่นก่อน
จ้านี่ยอดที่สอง
วันนี้ เอฟ ซี โอนมาตามหลังเนี่ย
จ้า
หมู่ต่อเนี่ยยายมียายต่อเนี่ยผู้นี้ต่อเนี่ยก็เลยหาหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาท
จ้าวันนี้
มีเขียนน้อยก็เลยไปขอนแก่นไปซื้อผ้าไตร
จ้า
หาพันสามร้อย เนาะ
แม่น
ก็เลยได้หาหมื่นเดียว
ก็เลยเหลือ เนี่ยก็เลยลงท้ายเออ
นี่เรียกตัวนี้เออ
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
เรียกตัวนี้
ตัวนี้
นี่ยอด
บ่ อันนี้ยอดที่ ยอดที่สามอันนี้ยอดที่สี่ที่ว่าเขาเจ้าต่อยอดมาอีกนั่นก็ยัง
อืม ยังมาลงขาย
มีแต่
มันลงท้าย
สนุกหรอก
ศูนย์หกมันเลยเป็นปาฏิหาริย์ที่ว่า
ด้วยศูนย์หก
คือเพิ่นสิมาให้ ให้ตัวนี้อันดอก ศูนย์หกนี่
ครับก็ลอง
เพราะว่าสี่เทื่อ สี่เทื่อลงท้ายด้วยศูนย์หกเบิดบ่มีเปลี่ยนแปลงเลย เนี่ยสี่เที่ย
คิดว่าผู้สร้างให้เป็นผู้ลักษณะเลยเป็นเป็นคิดว่า
ผู้ชายมาให้เป็น ผู้ขาวๆสะอาดสะอ้านแต่ว่าบ่ บ่แม่นพระบ่แม่นอิหยัง ขาวๆสะอาดคือคนจีนนี่แหม
อื
นั่นน่ะ
ม
เพิ่นเอามาเดให้ ฮึฮึอั่น ฮึเราสิมองเห็นว่า
เพิ่นว่าเป็นแซงหรือว่าเป็นหน่วย
ว่าเป็นหน่วยเพิ่นเอาให้หกหน่วย
หกหน่วยเลยโอ้บ่ได้เป็นแซงเนาะ
บ่เอามาให้หกหน่วยแล้วเพิ่นเอามาให้
เพิ่นจะได้รับจะได้รับจากมือเพิ่นบ่
อืมบักพร้าวหกหน่วยมันก็บ่ได้
อ๋อเพิ่นเพิ่นว่างให้จังซี่บ่
เออแม่นมันวางไงมันเอาบ่ได้
เออบ่แม่นว่าใช้มือเอา
บ่บ่
อ๋อ
นั่นล่ะ
ว่างให้
ว่าเพิ่นวางให้พอบ่เพิ่นว่า
ผู้ใดเป็นผู้พาให้กิน
ผู้ใดผู้เหลวพาให้กินแต่เพิ่นว่าเอาให้เขาพาให้ พาให้กินว่าซั่นก็
กินแต่น้ำอย่างเดียว
แม่นกิน
สิกินนวลบ่
บ่บ่ได้กินนวลกินแต่น้ำเพิ่นเลยว่าอิ่มไป เพิ่นว่ากินน้ำมันนั่นล่ะน้ำมันสิแบบว่ามันสิศักดิ์สิทธิ์อิหยังอะนะเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็เลยกินจนอิ่มเอ้งเป้ง เพิ่นเลยว่าพอไปเอาอีกบ่เลยว่าพอแล้ว บ่เอาอีกแล้วเลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
นี่ล่ะก็สิว่ามันมัน
มัน ว่าไงเขาฝันเขาฝันก่อนมือถวาย
แม่นเราฝันก่อนมื้อไปบวงสรวง โอ๊ยมื้อถวาย
บวงสรวง บวงสรวงก็มาเลยฝัน
จ้าบวงสรวงก็มาเลยฝัน
ก็เลยไปถวายมือต่อมา
แม่น
ก็คือเล่นมาได้ยอดกฐินตรงกันโดยบังเอิญ
จ้าสี่รอบเลยตรงกันกับที่ว่าเจ้าของฝันเกี่ยวกับ เพิ่นเอาบักพร้าวมาให้
เอาบาดนี้มือขึ้นฝันยังบ่บาดนี้ถวายกฐินกันมาเหรอ
ถวายกลับมาแล้วก็เลย บอกพ่อละว่าคันได้รับบุญที่หนูอั่นมีจิต อุทิศนึกถึงพ่อนั่นมาบอกหนูแหน่เด้อว่าซั้น
ว่าได้ส่วนบุญนี่วะ
แม่นเพิ่นก็เลย ใส่ผ้ามาใน ผู้มาในพระค่ะพระ
ข้าพาเลย
ใส่ผ้าเหลืองแม่น ใส่ผ้าเหลืองมาแล้วมา มาบอกว่าพ่อลืมเอาอัน นี่ให้เอาพ่อสิเอาให้ว่าซั้น
มันได้ยัง
พ่อลืมเอาของให้เพิ่นเลยเอาเหรียญให้ เหรียญให้สามเหรียญ เหรียญแต่ว่าบ่แม่นเหรียญเงินบาทบ่แม่นเหรียญนั่นเดะเหรียญก็คือจั่งแบบยามหมู่เราไปอั่น วิ่งไปอิหยังแล้ว
ไก่เหรียญทองใช่ไหม
แม่นเหรียญบักใหญ่
เป็นเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญหยัง
เหรียญเงิน
เหรียญสีเงินเนาะ
เออเหรียญสีเงิน
ขนาดใหญ่ปะ
ใหญ่ก็ใหญ่ส่ำนี่ล่ะนี่ล่ะ
อืมซ้ำรางวัลน่ะเนาะ
เออส่ำเงินรางวัลล่ะบักใหญ่นี่ล่ะก็ส่ำนี่ล่ะนี่ล่ะ
เออ เข้าใจแล้วเนาะโอ
นี่ล่ะเคย้เห็นบ่
พอมาในขาพระ
แม่น
บอกว่าเนี้ยลืมเอาให้
เออเดี๋ยวพ่อพ่อสิมีแนวให้พ่อลืม
อืม
เอาให้ ก่อนพ่อสิไปพ่อลืมเอาให้ซั้นพ่อสิเอาให้สามเหรียญ เหรียญเงินสามเหรียญ บัดนี้เพิ่นเลยเอามาเรียงกันให้เบิ่งเด้บัดนี้เรียงเรียงกันสามเหรียญ
อืมอืม
บัดนี้ มันเลยเป็น เหรียญเหรียญเหรียญแรกก็เป็นเลขแปดเหรียญสองก็เป็นเลขแปดเหรียญที่สามเป็นเลขสอง
อืม
นั่นล่ะสามเหรียญ
อืมอืม
เพิ่นเลยว่าพ่อลืมเอาให้ก่อนพ่อสิไปหั่นน่ะซั้น เอาพ่อสิเอาเหรียญนี้มาให้
โอ้เหรียญนี่มีตัวเลขนะมันบ่
แม่นเป็นเป็นเหรียญคือจั่งอั่น เหรียญที่ยามเราไปวิ่ง
เหรียญรางวัล
เหรียญรางวัลนั่นล่ะเหรียญรางวัลเลยนั่นล่ะอืม
อืมอืม อันนี้ฟันเอาพอเป็นพาเนาะเอาเหรียญมาให้เนาะ
แม่นเพิ่นว่าพ่อ หน้าอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสอุ้ยหน้าตาสดใส
พอ พอมาให้เนาะเหรียญเนาะ
อืม
แปด แปด
อัน
สอง
แม่น คือ นี่แหมมันสิเป็นจั่งซี้แหม เนี่ยมันสิเป็นจั่งซี้เพิ่นสิเอาเพิ่นเอาเรียงกันให้เบิ่งเนาะเนี่ย
เยี่ยม เออเออ
เนี่ยเพิ่นเอาเรียงกันให้เบิ่งจั่งซี้ เพิ่นเอาเรียงให้เลยเดะเพิ่นเพิ่นเรียงอั่นตามลำดับให้เลยเดะ
ครับ
เนี่ยมันเลยเป็นจั่งซี้
เออไป
เนี่ยมันเลยเป็นจั่งซี้
อ่ะโชว์เลยป่ะเนี่ยโชว์
อืม
โชว์โชว์โชว์
นี่ล่ะจ้ะมันเลยเป็นแบบนี้
เป็นโชว์เป็นอะไร
เพิ่นเรียงให้เองเลยพ่อน่ะ
เออ
มาในคาบพระ
อืม ครับ
ก่อน
ไปยัง
ก่อนสินอนนั่นก็บอกเพิ่นว่าคันพ่อได้รับบุญที่ที่หนู อุทิศให้อธิษฐานให้นั่นมา มาบอกหนูแหน่เด้อหนูหนูสิได้สบายใจว่าสิ่งที่หนูเฮ็ดนั่นคือ ได้สำเร็จแล้ว
พอได้อานิสงส์นำบ่
แม่นพ่อได้อานิสงส์บ่
อ่ะก็ถือว่า
มาบอกหนูจักหน่อยแหน่ว่าซั้นก็เลย
อืมมีหมายดีเนาะจะได้ว่าได้บุญ
อือฝันว่าเพิ่น มาในคราบพระนี่ล่ะ คือมาในพระนี่ล่ะใส่ผ้าเหลืองโอ๊ยดีใจขนาดเลยว่า โอ้ ผู้ใดแม่นพ่อบ่ใส่ผ้าเหลืองหั้นดอก
ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นเลยว่าพ่ออั่น พ่อไปนั่นพ่อบ่ได้เอาหยังให้พ่อ กลับมาเอาเหรียญให้เด้อว่าซั้นเพิ่นเลยจับ วางจับเรียงกันให้จั่งซี้ล่ะ
อ่ะตามนี้เด้อนะครับอืมก็สิมีสองอย่างคือฟันมื้อแรก
จ้ะ
ฟันมื้อแรกนี่ผู้ชายเอาบอกข้าวมาให้
จ้ะ
หกหน่วยเนาะบอกพากินน้ำมันไม่เคี้ยวก็ได้กินน้ำจนอิ่มอิ่ม
กินน้ำมีคนพาให้เพิ่นเป็นคนพาให้กินเลย
ครับ ครับจนอิ่มเลยน้ำเนี่ยข้าวเนี่ย
จ้ะหกหน่วยนั่นกิน
ครับบัดยอดเริ่มไปถวายกฐินก็ได้ยอดไม่เคี้ยวน้อยตีว่าศูนย์หกบอกข้าวเนาะ
จ้ะ
อันยอดกฐินยังไม่ได้หนึ่งศูนย์หกอีกนะครับ แล้วบัดนี้มาฝันว่าพอ มาในขาบพระเอาเหรียญให้สามเหรียญ ในเหรียญนั้นมีเลขคือแปดแปดสองตามนี้เนาะเขียวหน่อยเนาะ
จ้ะเพิ่นเลี้ยงให้เลย
ครับ เอา บุญไผบุญมั่นเด้อพี่น้องที่ประตัดดอก อืมมันหลายตัวเนาะ
<laughs>
ค่ะ
อืม ก็สิเป็นคำว่าบุญไผบุญมั่นเด้นะครับเพราะว่าล่าสุดที่ไม่เขียวน้อยฝันว่า อ่าบ้านเป็น
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่เนาะนะครับไม่เขียวน้อยอธิษฐานว่าลูกได้น้ำมูแน่ลูกตั้งแต่เดียวสั่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็ไปถึงสามตัวตรงดีพี่น้องเอ้ยนะครับ
อืมได้ผู้เดียว
ที่เอฟ
เอ่อ
ซี ถามว่าหมอรวยไหนไม่เห็น
อืม
มีเลย
เออก็เอา
คือบ้านเลขที่แหละครับผม
บ้านเลขที่เด้
หนึ่งศูนย์สองเออแมนหนึ่ง
หนึ่ง
สองแปด
สองแปด
หนึ่งสองแปดเออทับ
ทับสาม
ทับสาม
สาม
อืม
ก็เลยตัด ตัดเหลี่ยมเลยถึกเนาะ
จ้ะ
นั่นคือดวงเพิ่นเนาะนะครับ
อ่า
อืม
บ่ได้ตัดเล่นดอกก็เล่นหนึ่งสองแปด หนึ่งสามแปดจั่งซี้ล่ะ
ครับ ดวงเพิ่นดวงเฮาก็ตีเอานะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นฝันตีเด้พี่น้องก็ลองพิจารณาตีเอา นะครับบางที่ว่าว่าเป็นตัวเลขก็ได้มาอยู่ในความฝันก็ได้
จ้ะ แม่นแม่น
เช่นบักพร้าวหรือเป็นเหรียญนี่เขาก็ต้องพิจารณาเอา
หรือพ่อแม่นหรือพ่อเอาเหรียญมาวางให้
หรือสามเหรียญเป็นสามศูนย์บ่สิก็เป็นไปได้คือกัน
ว่า จ้ะ
นะครับ สิเขียนว่าได้สามศูนย์นะ
เขียนก็มันหลายตัวไปเขียนโลดแล้วแต่หมอรวยสิตีคันบ่เขียนให้เพิ่นเพิ่นเขาเจ้าสิซื้อถูกบ่มันจั่งใด
นะ อืม อืมนะครับลองเตียเด้อนะครับเนาะ
<laughs> ถูกอยู่ดอกเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะดวงไผดวงมัน
มันนี่แหละมันเป็นสิละ
บัดนี้ คันบักพร้าวเด้หมอรวยตีอิหยัง
มะพร้าวก็หก
มันสิศูนย์หกเออก็
พ่อก็ เก้าศูนย์หกศูนย์นั่นละ
แม่นอยู่ศูนย์อือ
นะมะพร้าวก็เป็นศูนย์หกนั่นแล้ว
เก้าศูนย์ศูนย์หกเอาดิแก๊ปให้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ก็ซื้อเลยดิ
ศูนย์หกกับศูนย์สามส่ำนั้นน่ะ
น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ให้เป็นอีกซะ
เชิญให้จะศูนย์หก
อืม
อืม
นั่นแหล้ว
อืมสามศูนย์
ศูนย์หก
เหรียญเหรียญสามเหรียญ
นะเนาะ
หกศูนย์
มาเรียงซ้ายหลายอยู่จั่งซี้แหม
เก้า
อืม
ศูนย์
แต่สองตัดเลยเนาะคือบ่ได้ตัดให้เนาะแปดแปดแปดสองนี่
ศูนย์
จ้า
สาม
ครับหนึ่งศูนย์หกนี่ก็แล้วแต่พี่น้อง หรือสี่สี่หกก็ได้อยู่ในตัวดวงให้ดวงมันซะ
จ้า
มันหลายตัวมันสิเป็นหลายไปอย่างพี่น้องสิว่าหลายตัว
จ้าแม่นอยู่มัน
นะครับอืมไอ้ศูนย์หกนี่คือบักพร้าวเนาะ แต่ว่ามันเลยว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยศูนย์เก้าเนาะ
จ้าศูนย์หกคือบักพร้าว
ครับ
มันมาตรงกับยอดกฐิน
สามศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าเหรียญสามเหรียญ ก็เลยตีศูนย์สามนะครับ
จ้า
อันนี้คือเลขตีได้นะครับส่วนเลขที่ได้อีหลีนี่คือ ในชุดนี้เนาะ
วงอืม
ชุดแปดแปดสอง กับยอดกฐิน กับบักพร้าวหุ้งน้อยอะไรกันเดียวกันเนาะ
จ้า
ก็เลยว่าได้ไปตียังเพิ่มมากมากเลยเอายอดกฐินเลยเนาะ
อันนี้เลขอีหลี
ครับอ่ะนะครับตามนี้ละนะครับน้ำก็เป็นหนึ่งไหนกันเดียวมันก็เป็นหนึ่งศูนย์หกเลยตรงๆเลยนะครับ
อืมเห็นบ่
อืม
เว้าเออลืมเว้าเรื่องน้ำนำอีก
อืม ตามนี้ให้โชคให้มาสุขสุขคนเด้อถ้าฟังในทางไม่เกี่ยว
จ้า
ขอบคุณไม่เกี่ยวอะไรที่แบ่งปันในทางดีเด้อนะครับ
จ้า
เอาให้อันนี้ทรงกฐินเกิดเด้อนะครับ
แม่น
ให้โชคให้มาในวันนี้ครับสู่สุขคนลำลำรวยๆยุ่ยอยู่ช่องเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า